สวัสดีครับทุกคนนะครับ พบกับโจเช่นเคยฮะวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของโชว์รูมนะครับนะ โชว์รูมของเรา เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่เฟอร์นิเจอร์มาลงแค่นั้นเองนะครับ อันนี้เรามีรถพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับว่าจะเป็นตัว เอส ศูนย์ เจ็ด หรือ แอล ศูนย์ เจ็ด นะครับผมนะฮะเดี๋ยวพาไปดูนะครับด้านหลังนะครับ ตอนนี้เขากำลังส่งมอบมีรถทุกสีเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ไปเลยครับ นี่ นี่เลย อันนี้จะเป็นด้านหลังของ กาแล็กวงแหวนกาญจนานะครับเนี่ยก็จะมีรถลูกค้าที่รอส่งมอบอยู่นะครับนะฮะ สีดำนี่ เอส ศูนย์ เจ็ด สีดำ หล่อมากนะครับ เป็นรถรอส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเทานะฮะ สีเทา สีเทา หล่อไม่แพ้กันเลยนะครับสำหรับ เอส ศูนย์ เจ็ด นี่สีดำอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ คันนี้ บ้านเราก็เรียกเป็นสีแบบ สีอะไรฮะ สี สีมะนาวเนาะ <laughs> แต่จีนเขาเรียก เขาเขาเรียกเหลืองนะครับผมนะฮะนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้รถนะครับ ตัว เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับนี่สีนี้คือสีสีเหลืองนะครับ สีทางการของจีนนะครับผมนี่ตรงนี้จะเป็นสีขาวนะครับนะฮะ สีขาวนี่นะฮะ สีขาวเรารอชาร์จอยู่นะครับ นี่มาดูอีกคันหนึ่ง สีนี้หายากเหมือนกันนะครับ นี่สีนี้เป็นสีเขียวนะครับ นี่สีทางการของ ของ Deepal นะฮะสีเขียวจะเป็นสีนี้สี เอส ศูนย์ เจ็ด กับ แอล ศูนย์ เจ็ด จะเป็นสีเดียวกันนะครับผมนี่เดี๋ยวมาดูสีส้มกันครับทุกคน นี่ อันนี้สีเหลืองอีกคันนึงนี่สีส้ม นะครับ สีส้มตัวนี้ก็จะพา เตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแล้วติดฟิล์มเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะเหลือแค่ส่งมอบนะครับนะฮะ นี่เรารอแบบนี้เลย โอเคครับผมนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจอยากได้รถรุ่นไหนไหมฮะนะครับไม่ว่าจะเป็น เอส ศูนย์ เจ็ด หรือว่า แอล ศูนย์ เจ็ด นะครับเรามีรถพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าทุกรุ่นทุกสีเลยแคมเปญสุดพิเศษดาวน์ตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าแปด เลยนะครับสนใจก็อย่าลืมทักหาโจ้ได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สาม สอง สี่ เก้า เจ็ด นะครับยินดีให้คำปรึกษา สำหรับเรื่องการออกรถหรือการใช้งานของตัวรถนะครับสนใจก็อย่าลืมทักมาได้เลยนะครับสวัสดีครับผม